สมุนน้องพิม
อ่ะกระด้างน้อยเฮโรอยู่ไหมคะเด็กจิ๋วครับ
อยู่ค่ะ
ทำกันบ้านอยู่
เขาบอกว่า เดี๋ยวขึ้นมากำลังไปเปลี่ยนชุดอยู่ค่ะตอนนี้
ต้องเปลี่ยนชุดด้วยโอ้โห
อ๋อ ล้นมากอ่ะไม่รู้จะ
มอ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 
กี้กี้เป็นแบบนี้กับอิงเลย
เหรอ มีหมาตัวอื่นเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ กี้เป็นแบบนี้เลยค่ะ
เฮ้ยดีใจเนี่ย
เด็กๆ นึกว่ามันเป็นอยู่
เออ
เด็กๆกี้ฉี่แตกเลยอะ
มอมอ
เวลาพวกหนูเวลาหนูกลับบ้านกี้ฉี่แตกกี้ดีใจ
เออ
อารมณ์ไม่ได้
มอมอ
ดีใจเกิน
ต้องรอสักพักหนึ่งนะ
หายืนเต้นก่อน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
เอ้ย
อ้าวเฮโรมาบ้านเด็กจิ๋วได้ไงอ่ะ
เดินมา
พี่
ตามความจริง
พี่อิงเอ้ยไม่ใช่พี่เฟิร์นพี่อิงเอ้ย
ครับผม อ๋อครับผมสลับกันนะ
พี่เฟิร์นพี่อิงเออ
วันนี้เราจะมาแข่ง
ยอมไม่ได้มาครับ
อิงวันนี้เราจะมาแข่งบะหมี่เผ็ดกับใจโลอิง
เอาไปแล้ว
มามาคะมี
ทุกครั้งที่โลมา
อาหารสัตว์
เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
พี่เฟิร์นเอาจริงเหรอคะ
มันกลิ่นแหละว้าย มันกลิ่นแรงนะ
หนังสือแปลกเคยออกให้พี่เฟิร์นไปสัมภาษณ์ด้วยฮะเรื่องกินอาหารหมา
อันเนี้ยนิ่มเหมือนกับพินาเคิลแต่ว่า
อันนี้นิ่มเหรอพี่ยังนึกว่าแข็งเพราะว่าเห็นเห็น
นิ่มกว่า
อ๋อ
โม่ไม่ค่อยกินคือนิ่มใช่ไหมแต่ว่าถ้ารอยัลคานินเนี่ยมันจะกรุบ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 
นิ่มกว่ารอยัลคานิน อันเนี้ยนิ่มแต่ไม่ละลายรอยัลคานิน
พี่เฟิร์นกินอาหารหมา
ละลายเลย
พี่เฟิร์นเป็นหมา
ทำไมความรู้สึกช้าจังเลย
พี่เฟิร์นมีใส่เชื้อหมา พี่เฟิร์นกินหมาเข้าไป
โมกินหมา
เดี๋ยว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 นะหยุดก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าใจอีกไม่ไม่ชินไม่ชินช่วยอธิบายหน่อยทำไมถึงกินได้นะ
คือจริงๆแล้วเฟิร์นเขาเขาต้อง test ก่อนก่อนที่จะให้พวกแบบกี้กินอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้ง
อ๋อ
กลัวว่าแบบเค็มไปแข็งไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันเนี้ย
อ๋อ
โอ้โห
ก็คือ
นะฮะ
เคยกินบ่อยๆอยู่แล้ว
ทำเพื่อหมา
กินบ่อยๆกินทุกยี่ห้อเลย
คนต้อง
จริงเหรอ
ที่ซื้อมาใช่ครับ
อันเนี้ยรสชาติคล้ายพินาเคิลที่กี้กินแต่ของพินาเคิลที่กี้กินอ่ะ มันจะหอมมันฝรั่งกว่านี้นะ
อ๋อ
อืม
เห็นไหมบอกรายละเอียดได้ด้
อืม
โอ้โหมีสามารถแยกส่วนประกอบได้ด้วย
วย
บอกแล้วพี่เฟิร์นกินโดยไม่รู้สึกว่าเหม็นหรืออะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้บ่นเลยแบบ
หนูกินได้ทุกอย่างในโลกอะ
เอ๊ะทำไมไม่ได้ทานกินอาหารหมาก็ชิวๆ
ก็ชิลค่ะ ของมีประโยชน์เนี่ยใส่นมกินอย่างนี้
โอ้ยกินเป็นซีเรียลเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใส่นมกินเลยอะ
เห็นไหมเนี่ยคนสวยเห็นไหม
ให้ลองชิมไม่ชิม
ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่ใช่พี่อิงต้องดูเด็กจิ๋วค่ะ
โอ้โห
ฮะ อ๋อทำไมเสียงใหญ่
อ่ะทุกคนยกเท้าขึ้น
สงสัยจะกินที่แน่นอน
อุ๊ย อันนี้ อันนี้
หลบแล้วหลบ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 พี่เฟิร์นไปอยู่ข้างบนแล้วพี่เฟิร์น
อันนี้ไม่ใช่เล่นๆนะ
อันนี้ได้เหรอ
อันนี้ไม่ใช่เล่น
ไม่ใช่เล่นเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว พี่ยืนพี่
เดี๋ยวเราจะด่า
แล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ๆ อันนี้ไม่ใช่เล่นๆนะ
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเฮ้
เฮ้ย
ย
น้องพิมพ์จะขับเก่ง
อ๋อเหรออ๋อคือตัวตัวไอ้สามล้อเนี่ยไม่ได้อันตรายอันตรายที่คนขับ
อะไรน้องพิมอ๋อ
เออ
คนขับคนขับ
พี่จิ๋วเดี๋ยวพี่เฟิร์นพี่เองไปอยู่ข้างบนแล้ว
โอเคเล่นจะ
พี่
เดี๋ยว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 
อ่ะเดฟให้ดูหน่อยค่ะเดฟให้ดูหน่อยค่ะ
แล้วแล้วทำไมอันนั้นเป็นบ่อที่อ่อนที่สุดเลยนะอันมันมีบ่อแข็งกว่านี้อันนั้นบ่อแข็งกว่านี้ว่าสองอันนี้บ่ออ่อน
อ่ะ
โอ้โหเหมือนในหนังผีเลย
โอ้ย
เป๊ะเลย
อ๋ออ่ะดริฟยังฮะเร็ว
น่ากลัว
อ่ะหนึ่งสองสามอ๋อดิ
อ่ะ ต้องตีวงตี
โอ้ย
อ้าว
โอ้ยไม่
อ่าถอยก่อนถอยเกี่ยววงได้ยังฮะ
อันนี้คนขับจะงงก่อนไหม
แล้วแล้วจะ
มันดิฟได้นะ
ไป
แต่ว่าเมื่อก่อนพื้นที่เยอะกว่านี้
ครับ อ๋อ
พอน้องพิมพ์ไปอเมริกากลับมาก็ของเล่นเต็ม
พี่
ขนาดนั้น
อ่าอ่าหมุนแล้วหมุนหมุนหมุน
โอ้โหไอ้เนี่ยมัน
จิ๋วขาขึ้นสิลูก
ตอนที่เราคำถามที่มาวันนี้ที่เรายังไม่รู้เลยว่า main objective คืออะไร
ฮะ
วันเนี้ยมาหลักๆมาคืออะไรที่เรายังไม่รู้เลย
ใครมา
Objective เหรอ
เออ
ต้องมี objective ด้วยนะ
อ๋อ
ต้องมี objective
มีไหมคะ
มาทุกคนเราก็
อ๋อ มีมีมี
รอก่อนรอก่อนแป๊บนึง
มี พี่เฟิร์นอะปวดฉี่หาปั๊มไม่ได้
อ๋อ
เออ
เลยมา
นี่คือวัตถุประสงค์
นี่คือ objective
เรียกสุภาพว่าสุขา
ไม่เขามาซื้อของที่แคมป์บุญชอบ
อ๋อ
เออซื้อของแค่มุนช็อปแต่มาแล้วไม่ขายเพราะต้องสั่งทางอีเมล
มาถึงร้าน
เออ
อ้าวแล้วทำไมคิวใส่ให้ยายรถได้
ขายที่ไหนให้เลย
เออสปอนเซอร์
อ่ะเด็กจิ๋วไปไหนแคมุน
เขาบอกเดี๋ยวมาแล้วเขาก็วิ่งไป
รู้สึกวิกจะมีอันที่หัวยุ
โอ้โห มีน้ำเสิร์ฟเค้กโอ้
เฮลโลอ่ะ
แล้วเจอหน้าเจโนอ่ะ
อ่ะแล้วฉันน่าจะลงอ่ะ
กินด้วยกัน
ไม่ใช่แขกไม่ใช่แขกรับเชิญไง
ไม่ใช่แขกไม่ใช่แขก
อ้าว
มาบ่อยๆ ให้ไปหยิบกินเองได้
อ่ะเอาให้เอาให้บ่อยๆนะ
มาบ่อยๆหยิบกินเองแล้วเอาแก้วแบบ
รักนะ
นี่ love love
ว่าไม่ได้เข้า
รักนะ
นี่แล้วมีแก้วนี่ของพี่เฟิร์นสีชมพู
อืม ของพี่อิงเป็นดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง
เดี๋ยวหยิบแก้วจากไหน
นี่ก่อนเมื่อกี้นี้สิงความอยู่
อ๋อล้างแล้ว
อ๋อ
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 แก้วจากไหนถังขยะ
โมโม
โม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 มา ดึงจากปากโมโม
อ๋อที่เช้าเพราะเขาไปกดน้ำแข็งนะบรรจงกดเทียก้อนเทียก้อนมานะ
สนุกไหม
เออ ไม่ธรรมดานะ
เอาชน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 ฉลองฉลอง
อ่ะชอบเอ๊
เออ
ะ